ท่านผู้ประกอบการคะยังอยู่กันที่คู่มือฝ่าวิกฤต SME สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะ ดิฉันสุภาวดีเวชยพิรุณอยู่สนทนากับคุณเศรษฐพงศ์ผดุงพิสุทธิ์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารการเงินสำหรับองค์กรธุรกิจ วันนี้คุยกับเรานะคะ เพื่อที่จะวางกลยุทธ์บริหารสภาพคล่องให้กับ SME ของเรา หลังจากเบรกที่แล้วเราคุยกันว่าประเภทของ Cash Flow นั้นประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง การประมาณการกระแสเงินสดอย่างไรจึงจะได้ผลนะคะ และมาถึงช่วงเวลานี้สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรากำลังจะพูดคุยกันถึงกฎ สิบ ข้อในการบริหารกระแสเงินสดที่ผู้ประกอบการต้องดำเนินการเพื่อบริหารสภาพคล่องของกิจการของท่านค่ะ คุณเศรษฐพงศ์คะ สิบ ข้อนี้มาจากไหนคะ
จากประสบการณ์แล้วก็จากที่พบเจอปัญหาต่างๆ
ค่ะ
ครับ ตรงนี้เอ่อเพราะเห็นมาแล้วว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME นะฮะ
ค่ะ
เขาจะไม่ค่อยทำกัน
อ๋อเหรอฮะ
คืออาจจะทำบ้างในในสิบข้อนี้แต่ไม่ใช่ทำกันทั้งหมด
ต้องทำและสม่ำเสมอใช่ไหมคะอืม
และสม่ำเสมอ ครับครับคือผมไปรวบรวมมาบางส่วนก็อาจจะมาจากผู้เชี่ยวชาญอื่นๆผสมผสมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
เอาละเรามาเริ่ม อันนี้ไม่ได้ลำดับว่าสำคัญมากน้อยนะ แต่ต้องทำทุกข้อ
ใช่ครับไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นต้อง
<laughs> ข้อใดข้อหนึ่งก่อน
จะต้องข้อไหนก่อนข้อสองข้อสามฉันทำข้อสามก่อนไม่ได้ครับต้อง
อ่า ค่ะ
ทำเหมือนกันหมดครับ
ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับขอร้องนะครับอย่าให้เงินสดขาดมือ
อืม
ผู้ประกอบการบางคนมองว่าไม่เป็นไรจะพูดอยู่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวได้เงินเดี๋ยวได้เงิน
อืม
คือปล่อยให้เงินสดขาดมือไประยะหนึ่ง
ค่ะ
ยอมให้ว่าให้เขาขายไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็มองว่าเดี๋ยวก็ได้เงินสิ่งสำคัญเลยอย่าให้คิดว่าอย่าให้เงินสดมันขาดมือ
ค่ะ
ขอร้องแค่นั้น
<chuckles> ต้องมีเงินสดอยู่ในมือตลอดเวลา
<laughs> นะครับ ใช่ครับอย่างน้อยคือเผื่อฉุกเฉิน
ค่ะ
มีถือไว้เผื่อฉุกเฉินรู้ว่าจะต้องประมาณยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดไม่มีเงินนี่คือธุรกิจเนี่ยล้มเหลวแน่
อืม
ครับ
ข้อที่สองค่ะ
ข้อที่สองนะครับอย่าให้คิดเสมอว่าเงินสดนี่คือหัวใจของธุรกิจ
อืม
ไม่ใช่กำไรทางบัญชี
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่เราไม่ใช่กิจการที่อยู่ในอองค์กรที่เป็นตลาดที่เขาจะมาวัดผลในเรื่องของกำไรเท่านั้น
ค่ะ
เราเป็นองค์กรที่ขนาดเล็กที่ดูเรื่องของการใช้เงินเงินคือเลือดอย่างหนึ่งของธุรกิจ
ค่ะ
นะครับเป็นหัวใจสำคัญดังนั้นเนี่ยจำไว้เลยว่าถ้าไม่มีเงินสดก็ไม่มีธุรกิจ
อืม
ครับ
แหม กฎเหล็กข้อที่สองก็เรียกว่าต่อเนื่องจากข้อที่หนึ่งนะคะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าอยากให้เน้นๆเป็นข้อๆนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ข้อสามนะครับ อยากให้รู้ว่าเงินสดตอนเนี้ย
ค่ะ
ผู้ประกอบการต้องรู้ว่าเรามีอยู่เท่าไหร่
อืม
มียอดเงินอยู่เท่าไหร่ balance อยู่เท่าไหร่
ค่ะ
ต้องเช็คอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่าผู้มีความสามารถในการทำธุรกิจทั้งหมดเนี่ย เก่งๆล้มง่ายๆ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองมีเงินเท่าไหร่
อืม เก่งผลิต เก่งตลาด เก่งบริหารคนแต่ในเก๊ะไม่มีสตางค์
ใช่ ไปถามเขาอาจจะไม่รู้มีหรือไม่มีแต่ถามเขาว่าตอนนี้ทำเงินเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ตอบไม่ได้ อันนี้ผมเห็นมาเยอะละ
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการหลายรายที่เก่งๆทั้งนั้น ลุยตลอด แล้วก็ฝากเงินเนี่ยให้กับคนอื่นดูแล แต่ตัวเองไม่เคยรู้เลยว่าทำไปเท่าไหร่
อืม ค่ะ
รู้อยู่แค่ว่ารายได้เท่านั้นเท่านี้
อืม
อ่ะ เราต้องจ่ายเท่านี้
ค่ะ
แล้วก็มองว่า เฮ้ย เราต้องมีเงินเหลือเท่านี้สิ
อืม
แล้วรู้จริงไหม
ค่ะ
มันไม่ คือ คือไม่รู้เนี่ย กลายเป็นปัญหาหลักๆเลย
ค่ะ
ครับ
กฎข้อที่สี่นะคะ ของการบริหารกระแสเงินสดที่ต้องไม่พลาด
ใช่ฮะ ทำงานวันนี้ก็ต้องบันทึกวันนี้
อย่าเอาไว้ก่อน
อย่าเอาไว้ก่อน
<chuckles> เดี๋ยวลืมเดี๋ยวหลายรายการ
อ่ะ เดี๋ยวได้เงิน ได้เงินวันนี้ ลงเลยฮะว่าเราทำวันนี้แล้ว
ค่ะ
บันทึกไป ถึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำบัญชีเก่ง
ค่ะ
แต่บันทึกการเงินสดของตัวเองเป็นเนี่ยสำคัญสำหรับ SME มาก
ค่ะ
ลงไปเลยว่าวันนี้จะได้เงินเมื่อไหร่ ขายของวันนี้ลงได้เงินเมื่อไหร่ก็ลงบันทึกในปฏิทินเลยว่า อีกหกวันนะ
ค่ะ
นายคนนี้จะเอาเงินมาให้เรา
อือฮึ
อีกสามวันนะ เราต้องจ่ายเงินให้ใคร
ค่ะ
แล้วก็ลง balance เลยว่ายอดเงินตอนนี้จากเงินที่เรามีอยู่เหลือเท่าไหร่เมื่อถึงตรงนั้น
อืม
พอหรือเปล่า คือทำวันนี้ลงวันนี้เลย
ค่ะ
ซึ่งก็โยงไปถึงข้อห้า ไม่ว่าคุณจะทำเองหรือให้คนอื่นทำ ที่สำคัญคือต้องทำ
ค่ะ
ต้องบันทึก อย่าเพิกเฉย
อืม
อย่าปล่อยปละละเลยว่า มารวบรวมทีเดียวอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยทำทีนึง
ค่ะ
พักแล้วค่อยทำ คือไปลุยก่อนแล้วมาค่อยทำเนี่ย จริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้น คุณขายได้คุณรู้อยู่แล้ว
อืม เหตุผลที่ประมวลมาได้ สี่ ข้อที่ว่านี้ ดิฉันมองก็คือว่าบางทีละเลย
ใช่ครับ
พอถึงคราวคับขันแก้ปัญหาไม่ทันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
บางทีเราเพิกเฉยไปว่าเอออาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยมาทำ มาดูซิดึงอีกทีหนึ่งปุ๊บ
ค่ะ
อ้าว สี่วันละ ต้องจ่ายตังค์แล้วนี่ รู้หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเราทำทุกวันเราจะรู้
ค่ะ
สเต็ปของตัวเอง
ถ้าแก้ปัญหาทันก็เรียกว่ารอดตัวไปแก้ไม่ปัญหาไม่ทันก็พังครืนเหมือนกัน
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือข้อหกนะครับ อย่า อย่าเพียงแค่ดูว่ายอดเงินจากบัญชีธนาคารเท่านั้น
อืม
ผมจะเห็นผู้ประกอบการจะมองว่า อ้า เอา bank statement มาดู เหลือเงินเท่าไหร่
ค่ะ
เช็คดูว่าเรามีจ่ายตรงนี้เลยตามเช็คออกไปเท่านั้นเท่านี้ เอ่อ ดูว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้นเอง การดู bank statement ไม่ใช่ว่าผิดนะครับ
ค่ะ
ถูกฮะ แต่มันไม่พอ
อืม
การดูเฉยๆ มันไม่ได้แปลว่าคุณบริหารเงิน
ค่ะ
ดูแล้วต้องรู้ว่าเข้าออกยังไง เมื่อเรามีบันทึกเหมือนที่บอกว่าบันทึกตามประเภทของกระแสเงินสดต่างๆ ที่กล่าวถึงว่าอันนี้ไปใช้จ่ายยังไง
ค่ะ
เราจะรู้ว่าเราใช้อย่างไร บริหารยังไง bank statement เราอาจจะเห็นแค่ตอนจบ
ค่ะ
แล้วมันไม่ได้มีครบเงินสดทั้งหมดที่เรามีอยู่ มันมีทั้งตัวธนาคารเอง มีที่อยู่ในลิ้นชักเราเอง
ค่ะ
เงินสดที่อยู่กับลูกค้าอยู่ ที่เรายังไม่ได้ไปเก็บตังค์มา
อืม
นั่นก็คือเงินสดของเรา
ค่ะ
เงินสดที่เราต้องจ่ายออกกับนั่นอีก ดังนั้นดู bank statement อย่างเดียวไม่พอฮะ
ค่ะ ก็กลับไป
ข้อที่
ประเภทของกระแสเงินสดที่เรากล่าวกันในเบรกที่แล้วนะคะค่ะ
ใช่ใช่ เอ่อแล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับ กฎอันนึงก็คือ สิ่งสำคัญคือต้องสามารถกำหนดได้ว่า เนี่ยเงินสดอีกหกเดือนข้างหน้า จะเหลือยอดเท่าไหร่
ค่ะ
รู้หรือเปล่า
อืม
หรือห้าเดือนหกเดือนข้างหน้าเนี่ยรู้ไหมว่า ณวันที่หกเดือนข้างหน้าเนี่ย ยอดเงินใน balance หรือยอดเงินในบัญชีเราเนี่ย เงินสดรับของเราเงินสดจ่ายของเราคืออะไร
อืม ค่ะ
เราจะได้ตั้งโจทย์ว่าเราจะบริหารยังไง ถ้าเกิดเราไม่รู้แปลว่าคุณไม่ได้บริหาร
ค่ะ
ไม่รู้แปลว่าไม่รู้ว่าอีกห้าเดือนหกเดือนจะรอดไหม
อืม
จะไปไหนได้จะไปทิศทางไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
ถ้าเราสามารถกำหนดได้ ก็โอเค ก็ไม่ได้แปลว่าจะรอดนะครับ
ค่ะ
ความเสี่ยงมันน้อยลง
ค่ะ
คุณควบคุมตัวเองได้ มันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาแทรกได้
อืม ค่ะ
นะครับ ในข้อที่แปดนะครับ ให้คิดเสมอให้เตือนตัวเองว่าปัญหาทางการเงินไม่ได้เกิดตอนนี้ หมายถึงว่าควรคิดจะติดตามมันอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
บางคนอาจจะมองว่าเอ่อตอนนี้มีปัญหาแล้ว แก้ปัญหาไม่ทันแล้ว
ค่ะ
พอคิดเสมอว่ามันมันเกิดขึ้นแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดวันนี้
ค่ะ
อาจจะสะสมมานานแล้ว ไม่เคยรู้เลยว่าเรียกเก็บตังค์เนี่ยกับลูกค้าบางรายเราเรียกไม่ได้
อืม
เรารู้แค่ว่าเราเรียกส่วนใหญ่ได้
ค่ะ
เราขายของได้ แต่เรียกเงินไม่ได้ รู้หรือเปล่า
อา เพราะนั้นต้องหาเครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือก็เรียนไว้ว่าจะต้องตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
ค่ะ
กฎข้อที่เก้าก็คือว่าต้องทำนะครับ ต้องทำงบประมาณเงินสด
อืม
คือที่พูดมาเนี่ยอาจจะแบบว่าเรารู้หรือเปล่าเราทำ
ค่ะ
แต่ข้อเก้านี่คือต้องทำ
ค่ะ
ทำระยะกี่เดือนกี่ช่วงเวลาขอให้ทำ
ค่ะ
เราจะได้รู้สภาพสถานะของตัวเองว่าสุขภาพทางการเงินเราเป็นยังไง เราโอเคไหม เราทำอะไรกันอยู่
ค่ะ
ที่ผ่านมาไม่ทำ
อื
แล้วก็ปล่อยให้นักบัญชีทำ
ม
นักบัญชีทำก็จะมาบอกว่าเออวันนี้เหลือเงินเท่าไหร่
ค่ะ
เขาไม่ได้บอกคุณนี่ว่าอีกห้าวันเหลือเงินเท่าไหร่
อืม
หรือคุณอาจจะสั่งให้เขาทำก็ได้แล้วบอกสามารถบอกเราได้ว่าทำแล้วช่วยบอกผมหน่อยอีกห้าวันหกวันเนี่ยผมจะซื้อของผมมีเงินเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นนะผมมีเงินเท่าไหร่ไม่ใช่วันนี้ผมมีเงินเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับ ข้อสิบเนี่ย เมื่อทั้งหมด หนึ่งถึงเก้า ข้อเราจบไปแล้ว เรารู้แล้ว เรารู้แล้วเตรียมตัวแล้ว ขอให้เลิกกังวลเรื่องเงินสด
อืม อ้าว เรากำลังจะบอกว่าเราบริหารเงินสดทำไมห้าม
ใช่ อย่าเพิ่งกังวล เพราะว่าที่ผ่านมาเราได้ดูแลมาหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ข้อสุดท้ายนี่คือว่า เราอย่าไปวนเวียนว่า เออ จะได้เงินไหม
อืม ๆ
จะได้ จะ จะจ่ายเขาได้หรือเปล่า
ค่ะ
คือแบบเป็นการกังวลเกินกว่าเหตุ
อา
เมื่อกี้ที่ก่อนพูดมานี่คือ ไม่ ไม่ได้วางใจ ไม่ได้สนใจที่จะไป ไปบริหารมันแต่บางรายเนี่ย
ค่ะ มากไป
มากไป
ค่ะ
ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลย วันๆนั่งดูตัวเลขอย่างเดียว
อา อย่างอื่นไม่ทำอีก
ไม่ทำเลย วุ่นอยู่เนี่ย ฉันจะหาเงินยังไง
ค่ะ
ฉันจะไปเก็บเงินเขาได้หรือเปล่า
อืม
แต่ไม่ได้มองถึงความก้าวหน้าของธุรกิจ
ค่ะ
มันก็จะจมอยู่ตรงนี้ คือเงินมันก็อยู่แค่นี้ฮะ
กำลังจะบอกว่าในเรื่องของการบริหารสภาพคล่องเป็นหัวใจสำคัญของ เป็นเรียกว่าเป็นน้ำมันหล่อลื่น
ใช่ครับ
ว่า smooth ไม่ smooth การเดินทางของกิจการนั้นจะราบรื่นหรือไม่
ใช่ครับ
ถ้ามีความรอบคอบวางแผน แล้วก็เกาะติดอย่างเป็นระยะ เราจะแก้ปัญหาได้ทัน แต่ถ้าเรานำเรื่องของ
ใช่ฮะ
เอ่อ ความกังวลใจในเรื่องสภาพคล่อง มาใช้ชั่วโมงของการทำงานของเรามากเท่าไหร่
ครับ
เราก็ไม่ได้ใช้เวลาที่ควรจะไปทำอย่างอื่นเนี่ย เพื่อบริหารกิจการของเรา เพราะมันมีปัญหาให้ต้องแก้ตั้งหลายเรื่อง
ใช่ฮะ มันจะไม่โต
ค่ะ
คิดอยู่แค่ว่าจะต้องจ่าย จะต้องจ่าย จะต้องรับ ต้องรับ
ค่ะ
วนอยู่แค่เรื่องนี้
อะฮะ
แต่ตลาดยังไปอีกไกล
ค่ะ
อนาคตยังมีอีกเยอะ
อืม
คือเมื่อเรามีความพร้อม เราเราควบคุมได้
ค่ะ
อย่ากังวลเกินกว่าเหตุ
อืม
เก็บเอาไว้ แล้วก็ลุยไปข้างหน้า
ค่ะ
ครับ
เท่าที่ประสบการณ์ที่ประมวลได้ทั้ง สิบ ข้อ บางทีเป็นเรื่องที่มอง ถูกมองข้ามไป
ครับ
คุณเศรษฐพงศ์ก็เลยบอกว่าให้มาให้ความสำคัญ แล้วปฏิบัติ แล้วความเสี่ยงมันจะลดลง